ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สัญลักษณ์ต้องมีปากกาวางอยู่บนกระดาษนะครับกับผ้าดำลายอ้อยห้อยนะพี่น้อง FC นะครับของแอดนะครับ เอามื้อนี้นะครับ อย่าฟ้าวนะครับอย่าฟ้าวตามรัฐบาลไทยนะครับยังอีกเวลาหลายมื้ออยู่พี่น้อง 2-3 มื้อนะครับ มาเบิ่งหวยลาวกันซะก่อนนะครับ เบิ่งไปเป็นแนวทางกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง นะครับจวดจาดไปด้วยพี่น้อง นะครับวันจันทร์นะครับ FC ว่านะครับเห็นว่าหวยเขาก็เว้าหลายหลายว่าซั่นนะครับอ่ะแอดจะพยายามเว้าน้อยลงนะครับ วันที่16คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวซั่นแหล้วพี่น้อง FC บ่ได้ผัวมันก็บ่มีแฮงเนาะ <laughs> อ่ะไปกันนะครับพี่น้อง FC นะครับ วันจันทร์ที่16นะครับว่าเป็นหัวรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง ลาวพัฒนากันนะครับอ่ะลาวพัฒนากันนะครับผม เอาลาวไปสักก่อนนะครับเช้านี้นะครับเนาะ เช้านี้เอาลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ จะมีโค้งสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง FC โค้งสุดท้ายหัวรัฐบาลไทยของแอดนะครับของแอด นะครับ มื้อนี้เอาลาวไปสักก่อนให้ไปเบิ่ง เป็นขวัญตาสักก่อนนะพี่น้อง FC <laughs> เอานะครับผม เซียนนะครับ เซียนปากน้ำนะครับ เซียน ปากน้ำนะครับ จวดนะครับ เอานะครับผมมาเบิ้งนะครับมาเบิ้งหลักฐานนะครับ เอาก่อนที่จะไปเบิ้งให้เบิ้งตัวนี้สักก่อนนะครับเบิ้งกันสักก่อน นะครับ คำเตือนนะครับคำเตือนในคลิปแต่ละคลิปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนนะพี่น้องที่เส้นปากน้ำอยู่เกียร์ใดโอ้มันนี่ครับเห็นแล้วครับผม เอาครับเบิ่งกันแล้วก็มาเบิ่งตัวนี้กันต่อนะครับ เบิ่งหลักฐานนะครับหลักฐาน นะครับ หลักฐาน นะครับ โอ้อย่าเฝ้าเบิ่งหลักฐานเบิ่งผลออกกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ้าวอยู่ไสรอบบาทนี่ ไปกันอยู่ไสเนาะบาทพี่น้อง FC หลักฐานกันนะครับ พี่น้อง FC ว่าหลักฐานผลออกตัวใดกันนะครับ โอ้นี่ครับผม เอาเบิ่งหลักฐานกันซะก่อน <laughs> เอา ผลออกเลข6ตัวนะครับผลออกเลข6ตัวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา FC บางท่านก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งไทยทอดสดหรือไลฟ์สดของแอดนะครับช่อง98พารวย พอแลพารวยกันเมื่อคืนนี้เอามาเบิ่งมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง FC 256026 256026กันนะครับ เลข3ตัว026เลข2ตัวล่าง60นะครับ อ่ะนะครับ เบิ่งกันนะครับ เส้นปากน้ำนะครับเส้นปากน้ำนะครับ เส้นปากน้ำเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวันที่13นะครับ วิ่ง2กับ4เข้าที่2นะครับเลขวิ่งเข้านะครับ2บนนะครับ2บน นะครับ แต่ประกบคู่นะครับประกบคู่ว่าเข้านะครับพี่น้อง FC นะครับประกบคู่ว่าเข้า แต่ว่าเลขวิ่งไม่หลุดนะครับเส้นปากน้ำนะครับเส้นปากน้ำเลขวิ่งไม่หลุดนะครับ เอามานี่นะครับเมื่อวันจันทร์นี่เส้นปากน้ำขอแก้ตัวนะครับ ขอแก้ตัวหรือขอ เขาเรียกว่าอิหยังกะทวงบัลลังก์คืนประมาณนี้นะครับ <laughs> ถ้าพูดภาษา มวลๆนะครับพี่น้องทวงบัลลังก์คืนว่าซั่นเนาะ จะมันขึ้นจะขึ้นบ่ขึ้นมาเบิ่งกันนะครับ เส้นปากน้ำนะครับผม งวดนี้นะครับงวดนี้ วิ่งรูดนะครับ คือชนกันเถอะเนาะนะครับพี่น้อง FC อย่าว่าชนกันได้หลายนี่บางเที่ยก็มาบางเที่ยก็บ่มาเด้อพี่น้อง FC บนล่างนะครับบนล่างเด้อ นะครับวิ่งรูดบนล่าง นะครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับ0กับ2นะครับ0กับ2 0กับ2นี่บ่หนีไปไสอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จะมากันบ่มาเบิ่งกันนะครับ เดือนที่2นะครับเดือนที่2คือเก่าล่ะครับทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนบ่หนีไปไสดอก2เนาะครับเนาะ เฮ้ยทีนี้งวดนี้ซะบ่ <laughs> อ่ะ มาเป็นหยังครับพี่น้อง FC เป็นแนวทางกันนะครับ0นะครับ05นะครับ05นะครับ04นะครับ แล้วก็07นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC 05 04 07นะครับ ถ้ามา2ล่ะพี่น้อง FC มา2นะครับ มา2นะครับ 25นะครับ24นะครับ27นะครับ27นะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับว่า นะครับ ให้เบิ่งควบคู่กันกับงวดที่ผ่านมากันนะครับเส้นปากน้ำ นะครับ เด็กวิ่งเขามาหลายงวดเลยพี่น้องพี่เส้นปากน้ำแต่ว่าจับคู่ว่าเขานะครับ มือนี้แหละมือที่จะมันจะมานะครับ มันจะมานะครับ งวดที่แล้วเส้นปากน้ำให้วิ่ง บนล่าง2กับ4นะครับเข้าที่2ของเก่านะครับของใหม่วันที่16ตุลา2566กันนะครับซึ่งตรงกับเลขรัฐบาลไทยออกนะครับมือเดียวกันนะครับ ยามมื้อเว้นประมาณบ่าย 3-4 โมงแลง ก็รับทรัพย์กับ รัฐบาลไทยแล้วก็มารับทรัพย์กันกับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งกันต่อประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะเด่น2นะครับ เด่น2เส้นปากน้ำ เน้นนะครับเน้นนะครับ เน้นที่0 07นะครับ07กับ25นะครับ25นี่มันตัวเด่นนะครับพี่น้องพี่25นะครับ ให้2คู่เท่านั้นนะพี่น้องพี่นะครับ2คู่แข่งกันรถนะครับ เอาที่นี่ให้พี่น้องพี่แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ กับลาวพัฒนาเซียนปากน้ำ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะพี่น้องเด้อเล่นเฮงรวยๆกันเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชอบค่อยเอา บ่ชอบก็ผ่านเสร็จแล้วนะพี่น้อง FC เอาขอให้โชคหมานกันนะครับ